สวัสดีครับเพื่อนเกษตร ที่รักในการ ทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูก อย่างใดอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับการเกษตรครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ชมวิธีการ ชำ กิ่งตอน ฝรั่งนะครับซึ่ง ฝรั่งที่ผมเตรียมมาเนี่ยเป็นฝรั่งพันธุ์ กิมจูนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ ที่อยู่ในสวนเราเองนะครับซึ่ง ผมจะ บอกเทคนิคในการชำให้ ก็คือไม่มีอะไรมากนะครับ เมื่อเราได้กิ่งพันธุ์มาแล้วนะครับ จากที่ผมได้ ส่งไปให้ ท่านนะครับ คือมันพร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ พร้อมที่จะลง ถุงชำหรือพร้อมที่จะปลูกก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมจะ ชำให้ท่านชมได้ดูก่อนนะครับว่า วิธีการชำแบบไหนนะครับ คือเราเตรียมวัสดุมา2อย่างครับก็คือดินเพาะชำแล้วก็ ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวเราจะเอามารองก้นหลุมไว้1ส่วนนะครับ ประมาณนี้นะครับ รองก้นหลุมไว้1ส่วนครับ ก็ประมาณนี้นะครับ1 ใน 3ครับ ของถุงนะครับ ถุงขนาด 4x9 นะครับ แล้วก็ ส่วนดิน1ส่วน กับ ขุยมะพร้าว1ส่วนแล้วก็จะเอามาผสมกันนะครับ ผมจะผสมไปเลยนะครับ ผสมไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ นี่ครับ ดินน้อยไปหน่อย ดินเพิ่มอีกนิดก็ได้นะครับ ขุยมะพร้าวจะช่วยรักษาความชุ่มชื้น รักษา ความชุ่มชื้นให้แก่รากพืชนะครับ นี่ครับพอเราผสมกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาแกะ ตุ้ม ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ตุ้ม จากการที่เรา ตอนมานะครับ พยายามแกะให้ดีหน่อยนะครับ ระวังอย่าให้รากเขากระทบกระเทือนหรือขาดนะครับ แกะเชือกออกก่อนนะครับ นี่ก็ไม่คม นี่ครับ โอเคนะครับ ก็หั่นตรง ด้านโคนครับ ที่เรารัดยางไว้นะครับ แล้วก็มาแหวก ถุง ที่เรา ต้องใช้มีดนะครับต้องใช้ปลายมีดนะครับ ดึงให้ขาดนะครับ เฉือนให้ขาดไป ดูที่เขาขาดไหม พยายามจับ โคน ตุ้มไว้ให้แน่นๆนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวรากเขาจะขาดนะครับ นี่ครับ พยายามเอาถุงให้ขาดให้ได้นะครับ นี่ครับขาดแล้วครับเนี่ย ขาดแล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็ลอกออกเลยนะครับ ครับให้ท่านทราบ ท่านผู้ชมได้เห็นบ้าง เพื่อนๆเกษตรได้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ รากเขา นะครับ เริ่มออกมา พอสมควรนะครับ ก็คือพร้อมปลูกแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะเอามาเพาะชำเพื่อฟาร์มแน่นอนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาดินใส่ไปเลยครับ ดินที่เตรียมไว้นะครับใส่ลงไปเลย ใส่ประมาณแค่ไหน ก็ เอาตุ้มลงไปก็ คือให้มิดตุ้มนะครับ เนี่ย ให้มิดตุ้มเกินไปแล้วก็เอาออกนะครับ เกินไปก็เอาออกนะครับ นี่ครับ ใส่พอประมาณมิดตุ้มนะครับนี่ครับ แล้วก็เติมดินลงไปเลยครับเติมดินลงไปรอบๆนะครับ เติมให้เต็มเลยครับ คือ ตุ้มที่เราส่งไปให้ท่านนั่น ส่วนใหญ่แล้วผมจะ อบรากเขาแล้วครับแต่อันนี้ผมมาสาธิตให้ดูผมยังไม่ได้อบนะครับ แต่ถ้าอบรากเขาจะ เดินเต็มเลยทีเดียวรากเขาเยอะมากทีเดียว อันนี้มาสาธิตให้ท่านดูก่อนนะครับแต่ถ้าท่านรับ กิ่งตอนจากผมไปผมจะ อบไปให้เรียบร้อยนะครับ ท่านก็เอาไปลงถุงชำหรือเอาไปลงแปลงได้เลยนะครับส่วน การเอาไปลงแปลงนี้เดี๋ยวผมจะ ได้ทำคลิปให้ดูตอนหลังนะครับ เนี่ยครับพยายามกดรอบๆถุงนะครับอย่าไปกดตรงตุ้มนะครับเพราะจะทำให้ รากเขาขาดได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เอาพอเต็มนะครับ พอเต็ม กดเขาให้แน่นๆหน่อยครับ กันเขาโยกนะครับ แล้วก็ พอเสร็จแล้วเราก็เอาไป ไว้ในที่ร่มมีแดดลำไรลำไรนะครับ นี่ครับพอให้แดดส่องถึงบ้างครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูด้านบนครับ <coughs> ถามว่าทำไมใบไม่มีหรือใบมีน้อยนะครับ เพราะว่าผมจะ ส่วนใหญ่ผมจะเด็ดให้ <coughs> เพื่อนๆไปเลยนะครับ เก็บใบไปให้เลย หลังจากที่ผมส่งไป ผมจะเก็บใบไปเลยนะครับ นะครับ คือใบจะให้เหลือน้อยที่สุดเอาไว้แค่ปรุงอาหารเล็กน้อยนะครับ เพราะไม่เอาไว้มากนะครับ เขาก็จะคายน้ำได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งรากเขายัง ดูดน้ำยังไม่เพียงพอกับ การที่จะ ระเหยออกไปนะครับ คือ ดูดไป <coughs> 70% เขาคายไป 100% นี่มันก็ไม่พอที่จะเลี้ยงต้นเขานะครับเขาอาจจะตายได้นะครับ <coughs> นี่ครับ โอเคไหมครับ <coughs> นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็น้ำลดนะครับ น้ำลดเลย น้ำลด ทุกวันตอนเช้านะครับ จนกว่า เขาจะ แตก ยอดใหม่ออกมาตาม ข้างๆนี่ครับ ข้างๆกิ่ง ข้างๆ ระหว่างใบนะครับเขาจะมียอดใหม่ออกมา นี่ครับ พอสักประมาณ1เดือน ท่านก็เอาไปลง แปลงได้เลยครับ ปลูกได้เลยครับ ท่านจะ ปลอดภัย เปอร์เซ็นต์การตายก็จะไม่มีเลย ครับสำหรับ เพื่อนๆเกษตรกรนะครับ ที่สนใจในเรื่องกิ่ง ตอนฝรั่งนะครับกิมจูนะครับ ซึ่งผมก็จะสอนวิธี ตั้งแต่การเริ่มปลูก การให้ฮอร์โมนให้ปุ๋ยยังไงนะครับ ไปเสร็จเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ซื้อกิ่งตอนจากเราไปนะครับ เราจะบอกวิธีให้ท่าน จนท่านได้ผลผลิตเลยนะครับ ว่าทำยังไง จะให้ฝรั่งมีทั้งปีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ท่านที่สนใจนะครับ ก็ โทรมาได้ครับ ติดต่อ เราได้ที่ 0616898364 นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ รายละเอียดไว้ด้านบนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลา เพื่อนๆเกษตรกรและท่านผู้ชม ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ